พบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆวันนี้น้องพามาชมรถสวยผ่อนถูกกันค่ะกับ Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ไมล์เพียง สี่หมื่น โลนะคะพี่ๆ ใครสนใจเตรียมเอกสารเช็คเครดิตฟรีได้เลยนะคะ แม็กแท้จากโรงงานยางปีใหม่ค่ะ มาในรูปแบบของสีเทาแลมโบนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ คันนี้ตรวจสภาพได้ ห้า ดาวค่ะ พี่ๆ มีปาร์คเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดให้ด้วยนะคะ ถาดรองพื้น ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบค่ะ เรามีบริการเช็คเครดิตฟรีส่งมอบฟรีทั่วประเทศให้กับแฟนเพจของเราอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจเตรียมเอกสารเช็คเครดิตได้เลยค่ะ book service อยู่ครบนะคะ กุญแจสมาร์ทคีย์มี สอง ดอกนะคะ เบาะหนังรักษาฝุ่นได้ง่ายกว่าเบาะผ้านั่นเองค่ะ ภายในใหม่สะอาดน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานรักษาค่ะ เบาะหนังสีดำ เย็บด้วยด้ายสีแดงด้วยนะคะ คันนี้ ใหม่สะอาดน่าใช้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control นะคะ ไมล์สี่หมื่นโลแท้ๆนะคะ รับประกันเลขไมล์ค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์ให้ค่ะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์ค่ะ คันนี้ผ่อนเพียง หกพัน นะคะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดเลย รับประกันแบตเตอรี่ สาม เดือนให้กับพี่ๆแฟนเพจของเราด้วยนะคะ ใครสนใจเตรียมเอกสารได้เลยค่ะ รถสวยรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ